เป็นใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวงเรอยดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมือ่อยปรับท่านั่งนะจ๊ะให้ถูกส่วนหยุดใจไปทีสู่นย์กลางกายอย่างเบาๆสบาย ร้ามก็ผ่อนคลายแล้วก็หลับตาพลิมพมฝึกไปด้วยกันอย่างนี้นะจ๊ปรับไปด้วยกันปรับเปลือกตาการหลับตาดี๋ยวฟังผ่านนะลูกนะสำคัญนะจะได้ไม่ช้านะต้องหลับตาให้เป็นและก่อนให้เกิดความคุ้นเคยนะ แล้วก็ผ่อนคลายจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆแล้วก็ขยับท่านั่งปรับท่านั่งให้ถูกส่วนให้ถูกส่วนนะจ๊ะปรับตรงเนี้ยอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ มันจะได้เร็วปรับพอถูกส่วนแล้วเราถึงกรวมใจหยุดไปตงรงกลางคือแตะเบาๆให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รู้สึกสบายในทุกครั้งที่เรานั่งนะจ๊ะ ให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รู้สึกว่าสบายและก็ผ่อนคลายทุกครั้งที่เราเริ่มนั่งหลับตานี่สำคัญนะลูกนะเพราะลูกทุกคนยังมีภารกิจหยาบต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย ทางโลกอยู่นะ่ะมันจะมีเรื่องหยาบๆมาทำให้จิตใจเราหยาบตามไปด้วยเนะต้องจำตรงนี้แล้วก็ไปทำไปฝึกเริ่มต้นจากที่เราทำได้ง่ายซะก่อนเช่นอย่างน้อยเราก็หลับตาให้เป็นสมมติเรานึกภาพไม่ออกก็เอาตรงเนี้ ที่ง่ายหรือผ่อนคลายเป็นหลับท่านั่งเป็นแล้วก็วางใจเป็นหยุดใจเป็นตรงกลางต้องง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็จะนึกถึงดวงใสๆ หรือองค์พระที่เราคุ้นเคยหรือแม่กับประเดบุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ศูนย์กลางกายง่ายๆไม่สับสนเจ้าว่าจะเอาอะไรดีนะอะไรง่ายที่สุดณนะตอนเริ่มต้นเอาตรงนั้นไปก่อน หรือบางท่านก็รู้สึกลับตาแล้วตัวหายวับแต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรก็นั่นแหละคลือจุดเริ่มต้นดีๆสำหรับเราเฉพาะตัวของเรานะจ๊ะเฉพาะตัวของเราหรือบางคนจะเริ่มด้วยการน,นึกถึงบุญก่อนนึกถึงความดีที่เราได้ทำเพื่อให้ใจมันชุ่มชุ่ม บุญที่นึกถึงก็นึกถึงภาพบุญที่ระปิติที่สุดก่อนนึกได้ง่ายก่อนเพื่อสร้างความชุ่มใจชื่นใจจะได้ขจัดความฟุง้งขจัดนิวรณ์ทั้งห้าความฟุง้งคิดเปในเรื่องราวต่างๆที่จะนำมาเป็นความยินดียินไลเนี่ย อย่างนี้ก่อนก็ได้แปลว,ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายๆก่อนพอรู้สึกสบายมีความพร้อมแล้วจึงค่อยๆวางใจแต่นึกถึงบริกรรมอณนิมิตรหรือภาพที่เราคุ้นเคยจากที่ชัดน้อยไปหาชัดมาก ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแล้วก็เริ่มอย่างนี้ไปก่อนอีกเช่นเดียวกันต้องจนงนำจนะลูกนะมันจะได้เร็วแล้วก็ไปฝึกทำซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆสำหรับที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตรึกนึกถึงดวงใสได้หรือเกาถึงดวงธรรม หรือตรึกองค์พระได้เป็นกุศลนิมิตรหรือบริกรรมนิมิตได้แล้วก็นึกไปเรื่อยๆจกนกระทั่งนำไปสู่สิ่งที่มีอยู่จริงภายในภาพอะไรที่เกิดขึ้นข้างในจะเป็นดวงอหรืเป็นกายองค์พระมหาปูชนียาจารย์ล้วนดีทั้งสิ้นไม่ตงไป ังวลว่านึกไปเองหรือเห็นเองจะนึกเองหรือเห็นเองก็ช่างมันให้มีให้ดูก็แล้วก,การเห็นไม่ว่าจะนึกเองหรือเห็นเองประวัติใจของเราเนี่ยมีสมาธิแล้วแต่นึกก็เห็นก็มีสมาธิระดับหนึ่งแตเห็นเองก็ระดับที่ลึกขึ้นละเอียดขึ้นมันก็แค่นั้นเอง ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไปถึงตรงนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยเพราะความสงสัยทำให้ใจถอนจากสมาธิจิตที่กำลังละเอียดอยู่ก็จะถอยไม่อยากนี่ตั้งจำานะลูกนะเพราะถึงเวลาทำจริงๆก็จะลืมทุกทีแล้วก็จะถามคำถามเดิมๆอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยบอกว่ามีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่เคยบอกซ้ำๆบ่อยๆนะจ๊ะแต่พอถึงเวลาทำจริงๆพอมีอะไรให้ดูเนี่ยแตแ่วก็กลับคิดว่าเอ๊ะนึกไปเองหรือเห็นจริงๆ หรือเห็นเองอย่างนี้มักจะเป็นกันอย่างนี้เพราะมันหมดเวลาแล้วลุงนะเละความตายไม่ม,มีนิมิตหมายเนี่ยมัวไปลังเลสงสัยมันไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษคือจิตมันจะถอนก็จะยากให้โลกจำบรรทัดนี้เนี่ยที่บอกซ้ำๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่มีอะไรให้ดู ก็ดูไปดูไปอย่างสาบายสาบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาลจะวิเคราะห์วิจารมันานางกันแอดวานซ์แล้วัานที่ราละเอียดไลถึงตอนนั้นจะเอาไว้ก็เอาแต่ตอนนี้เรากำลังฝึกใจให้มันหยุดนิ่ง มีภาพไปดูก็แปลว่าหยุดได้ในระดับหนึ่งเราก็นิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆการดูไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะดูไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งนุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ความละเอียดในระดับที่ทำลายความสงสัยของตัวเราเองได้ด้วยตัวของเราเอง โดยประสบการภายในของตัวเราเองใจมันจะตั้งมัน่นสงัดจากบาปอากุศลธรรมมันบริสุทธนะิ์เน่เมื่อหยุดนิ่งมันจะบริสุทธิ์มันจะนิ่งแน่นนิ่งในนิ่งแน่นในแน่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันนุ่มนวนคือมละเอียด นุ่มโน่นเมื่อเราเอาของแข็งมาทำเป็นของเหลวเอาของเหลวว่าทำให้มันเป็นแกส๊สอย่างนั้นแหละควานุมน่มนวมก็ควรแก่การงานงานที่จะลือภพลือชาติลือกิเลสอาสวะหรือจะศึกษาวิชาธรรมกายต่อไปหรือศึกษาวิชาสามกระทั่งอาสวะขยาน ความรู้ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์กระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ไปจิตมันนิ่งแน่นนุ่มโนโนโคลครกับการงานมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนลุ่มลึกไปตามลำานับเพราะฉะนั้นต้องจำแล้วก็ต้องทำนะลูกเนอะไปทาทำซ้ำ ให้ชำนาญทำซ้ำๆๆนับซ้ำไม่ทวนนับครั้งไม่ทวนให้สม่ำเสมอจนเป็นกิจ,จวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันหายใจเข้าออกอะไรอย่างนั้นแหละและว้ววาจิตนิ่งแน่นนุ่มโดนโครการงานความริสุทธิ์เกิดขึ้นมาเพราะความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่มีมีอะไรจะมาเทียบเทียมได้ความสว่างสงบเย็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งมันก็จะมาปลอมๆกันนะไม่ก่อนไม่หลังกันหรอกจะมาปลอมๆเหมือนเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใจมันก็จะ มุ่งเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆเลยจนกระทั่งสามารถพึ่งพาตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่กลางแจ้งก็พึ่งพาตัวเองได้ไม่เหมือนผู้ที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยที่มุงที่บงัง ที่อะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแต่ผู้ที่พึ่งตัวเองได้ก็มีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยด้วยตัวเองอยู่กลางแจ้งเป็นวัตระก็ได้อยู่โคนไม้ก็ได้อยู่ลอมฟางก็ได้หลบเขาตามทั้งภูเขาที่สัง,งัดป่าช้าป่าชัด แปลว,ว่าเมื่อใจหยุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกลพึ่งตัวเองได้ตัวเองพึ่งตัวเองได้เป็นอยู่ได้ในตัวของตัวเองลิเจ้าที่เรามานั่งฝึกหยุดฝึกนิ่งนอกจากเป็นทางมาแห่งบุญกุศสความบริสุทธิ์ก็จะไปถึงจุดที่พึ่งพาตัวเองได้ เป็นอยู่ในตัวของตัวเองได้ที่เรียกว่าอัตตาเิตโนโนาโธนั่นแหละปะตตนได้เป็นที่พึ่งแก่นตนแล้วพะตนเข้าไปถึงตัวตนที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวตอนอยากเลือกนอกเนี่ยใจมันจะล่อนเข้าไปเป็นชั้นชั้โดยหยุดกันนิ่งมิติมันจะเปลี่ยนไปเลืเลย ไปสู่ความละเอียดจากเห็นดวงก็จะเห็นดวงในดวงในดวงมีกายในกายมีดวงก็จะไปเรื่อยๆลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ฝึกใจให้หยดุดในหยดุยดหยุดในหยดุดนิ่งในนิ่งต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆได้จ้ะ